Windows สิบเอ็ด อัปเดตเดือนตุลาคม ทำเกมหน่วง NVIDIA ออกไดรเวอร์ Hotfix แก้ไขด่วน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ocz Tech Brief พบกับข่าว ไอ ที เด่นประจำวัน ที่คัดกันมาแบบเน้นๆ เข้าใจง่าย ฟังเพลินในไม่กี่นาทีครับ วันนี้เรามีอัปเดตสำคัญสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ เพราะ Windows สิบเอ็ด อัปเดตล่าสุดดันสร้างปัญหาหนักจนทำให้ NVIDIA ต้องรีบออกไดรเวอร์ Hotfix แบบฉุกเฉินช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้ใช้จำนวนมากบน Reddit โดยเฉพาะในชุมชน NVIDIA ต่างออกมาแชร์ประสบการณ์ว่า หลังติดตั้ง Windows สิบเอ็ด October สองพันยี่สิบห้า Cumulative Update แล้ว เกมทั้งหลายเกมเกิดอาการ frame rate ตกฮวบ กระตุกหนัก และประสิทธิภาพลดลงแบบรู้สึกได้อย่างชัดเจน ปัญหานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เกมใดเกมหนึ่ง แต่ส่งผลเป็นวงกว้าง ต่างก็โดนกันทั่วหน้า ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างมากในชุมชนเกมเมอร์ช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังจากเรื่องนี้ถูกส่งถึง NVIDIA ทีมวิศวกรก็ทำการตรวจสอบทันที และพบว่าสาเหตุเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างใน patch ของ Windows สิบเอ็ด เดือนตุลาคม ส่งผลให้ระบบกราฟิกบางส่วนทำงานผิดปกติเมื่อติดตั้งไดรเวอร์ปัจจุบัน และล่าสุด NVIDIA ได้ประกาศออก GeForce ห้าแปดหนึ่งจุดเก้าสี่ Hotfix Driver เพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรง โดยสร้างขึ้นจาก Driver Game Ready Version ห้าแปดหนึ่งจุดแปดศูนย์ ที่เพิ่งปล่อยออกไปก่อนหน้านี้ กล่าวง่ายๆคือ ถ้าคุณเล่นเกมแล้วรู้สึกว่า frame rate ตกแบบไม่เป็นปกติหลังอัปเดต Windows สิบเอ็ด นี่คือ patch ที่คุณต้องอัปเดตกันทันทีควรอัปเดตหรือไม่ ถ้าคุณเจอปัญหาเล่นเกมกระตุกหลังอัปเดต Windows สิบเอ็ด ดาวน์โหลดและติดตั้ง Hotfix ห้าแปดหนึ่งจุดเก้าสี่ ได้เลย แก้เฉพาะหน้าและเห็นผลทันที ถ้ายังไม่พบปัญหาใดๆ คุณสามารถรอไดรเวอร์เวอร์ชั่นถัดไปที่จะรวม fix นี้ในแบบสมบูรณ์และผ่านการทดสอบมากกว่า เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเคสที่ Windows อัปเดตที่เกมเมอร์เจ็บกันยกบ้าน แต่โชคดีที่ NVIDIA ตอบสนองไวมากครับปิดท้ายรายการก็ประมาณนี้สำหรับข่าว ไอ ที เด่นประจำวัน ใครที่เป็นคอเกมและใช้ Windows สิบเอ็ด อย่าลืมตรวจสอบไดรเวอร์ของตัวเองนะครับ เพื่อให้เกมลื่นที่สุดเหมือนเดิม และพบกันตอนหน้ากับข่าว ไอ ที แบบเข้าใจง่ายสไตล์ ocz Tech Brief สวัสดีครับ